มันห่อนปลายมันเอาเอาพาได้พี่น้องเอ้ยเอาจักตัดมันไว่แล้วก็เอาก็อันนั้นแน่ตัดปลายมันแน่นะนปู้บ่อยเชียงเพชรฝืนขนยันแห้งนะนี่พระจักรทูม,มาตัดอีไรต่างหากอีขนาดคนดูคนมันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยบักนักเพราะใช้หัน,นะพี่น้องเอ้ย ท, ắt, ท ân, ัง้งตัดทั้งเงินห่อนปลายเน่เบะเน่ขนาดตัวตึงเขาแล้วอย่างนี้ก็ได้ปลาดุกปลาดุกมานปลาดุกนี่แหละทุกคนนี่ปลาตัวเหลืองอมเชื้มอยู่ปลาตัวนี่ขักเน่ได้โดนแล,ล,ล,ล้วบอกโดนละเรียบร้อยเดี๋ยวปลาตัวเหลืองเห็นบอกถ้าเอาลงผมดีนย่านัน,น ปลาน้อยเปื่อยก้อนปลาดุกยังท่านชุกแต่ว่าเอาเอา,เอาปลาดุกลงกรสามตัวในปลาดุกนี่นี่ปลาขาวปลากระเดิดนี่กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องบดสู้คูสู้คนมาพบมาพอกันสิ้นเคยพี่น้องม้อนี้ก็อยู่ให้อย,อย,อยู่หน้าพี่น้องเลยสีพาเดียวไปตึกแห่นะ <c oughs> มากันสามคนสี่คนนะมือน,นะมาเบื้งเบนเน่เด็กกะตัดลักโหลักๆลักกดประชมกันลักๆก็มาตัดเป็นลักโหล่ะพอมาหอดแลก็ถือว่าเทียวสวยทุกคนสิพากันไปตึกใหนะเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำเดียวว่ามัชิมาน,นี่บบ่ตอนนี้ก็มาหอดพายแล้ว่บาบญมาพ้นกัดได้ลงก้นได้หวานเห็นลงไปบาททีหนึ่ง เอาเดี๋ยวลุนมึงน้ำเดียวทุกคนว่ามันสีหมานอยู่บ่ป่ทุกยังพื่ดอกเชลขึ้นใสขึ้นลืดเลยในนี้เชอป่ะายปีนี้หกแห้งถิ่นง ป่าปีนี้จะหกนอ่อนเน่ป่กนแดให้นะ่างมานบอบอมานบอช่างฮ่าพูบานัดเดฟัง่น้าตาันนฮาลงไปบันนึงละทุกคนบมานขว้างกันเดี๋ยวแก้บัดนี้นะแก้ไป เห็นปลาชัดไปทางนั้นละนี่มานะตรึงนี่ตัวบักใหญ่นะนี่บ่ชาำสองนี้ชำตัวบักใหญ่เอาหนีเบาเสียงเป็ดพันมายามโกนนะไปเดี๋ยวลุ้นมึงน้ำเดียวมานู่ว่าโกนนี่เนาะ ลุ้นทุกคนลุ้นทุกคนเท่เแทเป่หบดกอนมีบไมีบ้างใช่ใช่นี่ปลาดุกทุกคนนี่มันตัวนึงล่ะตกแต่หูหูทางนั้นกับเออข้านึเข้างไ เออเออเออคักคักคักคอมันเกินเหนี่เหนี่มันเกินเหนี่อ๋อเดี๋ยวเฮ่ทกมีแต่เท่าถูเบดทีแต่ปลาอยู่ตัวเดียวเอกปลาครับของปลาคับของปทองป chặt bay chặt bay chặt bay ba đục Để không bay lắm, bay chặt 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 มีหมูโกนนะเพชรไม่มีหมโกลนนะโกลนอีกล่ะตัวนี้ก็ชงมวยน้าเป็ดแต่มีปลาชนมีมีเนาะตกชายมันอยู่นี่ป่าดิน้านาเพชรเห็นห่อน้ำหุ่นมั้ยน้าฮะเจ้าป่าเพิ่นน่ะน้ำหุ่นค่อยๆขึ้นน่ะฮะ เห็นเขากระตูนี่นะฮะนะฮะกระตูก็มีเห็นครับนั่เห็นแต่พ่อตาเป็นอันนั้นอึ้ึมมันทึมไปนี่เอาทุกคนเดี๋ยวลุ้นมือดำเดียวนะนี่ตัวนี้ก็ยามโกนนี่ละโกนนี่เอาลงไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วพูดนะไปเดี๋ยวลุ้นมือดำเดียว

อ๋มาอะไตัวนึ่งสตัวยังตัวยังตัวนึงนี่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 นะนี่นะปลาดุกปลาดุกมันปลาดุกนี่แหละทุกคนนี่ปลาตัวเหลืองเอมเชื้มอยู่หน้ากุ้งก็มีเพชรกุ้งเขาเขาไมกุ้ง อ่ะต <Pat> <Yam ato. S 1> ูนี <sp ans apology> <t ips Rednerwechsel> hmm. ่คักแมได้โดนละบ่โดนละอืเรียบร้อยเด้อป่าตะลืดอ่อเห็นบ่อย่าประมาทคักแมได้อืมอันตรายตัวนี้นะพี่น้องเอ้ยป่าดุก นี่หลังจากหักยิงมันออกนะวันนี้เก็บเชือังไว้นี่เก็บเืออันทังไว้ทังเขาก็บเกมมานี่ยนี่นด้สี่ตัวละปลาดุกปลาดุกสี่ต นี่ตอนนี้ก็ยามโกนอีแล้วโกนเอาลงลายเติมด้วยโกนนะพอได้ยามมันไนะทุกคนนี่อ่าตบ๊อบหมาก็บอกเสียงเพชรลุยคดูเย้มต้นไม้เอากระไดอยู่บ่ยังอยู่ยังอยู่งเทาลุงฮะนี่นี่นี่พ่อระกักหมาลุดนี่ปลาดุกปลาดุกทุกคน ก็ตัววเายด้วยทุกตัวนี้ตัวนี้เรียบร้อยกระปั๊บ,บ,บตัวบกักญ่เหลืองเอื้อมเสริมพี่น้องเอ้อยนี่หลังจากเอาปาลาแล้วกัดโกนกัดลงไปไว้คือเก่าไปมือหนาเนี่ยมายามใหม่นะ ีมานอีละเซ็งพิดมันอีแล้วปลาอย่างโน่ปลาดุกเฮ้ยนี่มานปลาดุกแล้วทุกคนนี่โอ้มาโมนี่มานปลาดุกเลยโมนี่นะได้อีละปลาดุหนนนอตัวที่หกตัวที่เจ็ดแล้วนี่นะปลาดุกล้วนๆนี่นะ มนันกระดุกมานนี่อเอบาอะไรท,ทุกคนฮึรุกวะไม่แต่รุกทั้งหมดน้อยดิอ,อืทางนี้ก็พอป่าะทางนี้รบทางนั้นกัเพาะป่าะเ,ะเี้ยเาไรเหีออเ้อะไรเหีเห้ใบเลย แรงเล่นเทิงแล้วบ่มาที่บ่ขึ้นเถิงก็เจอกินกุกอะไรให้่ขออยากนเ้นเลยได้ร้อยลูกชำหนเห็นได้แล้วใช่ใชเห็นหเเดนขึ นด ora, the no oh, uh ีด huh. <laughs> ีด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 ีรู้บ่ยเนเลยเรียบร้อยเรียบร้อยมาันมันมันนี่ไม่ได้ใช้แห่นมามานี้ล่ะปลาุกนี้ย่ะปอรุกเน้นเน้นได้ทำได้ทำได้ กระป้างฮันแล้วพูดนะปลาดุกปลาดุกหมันปลาดุกมูนี่นะนี่เจ็ดตัวแล้วนี่หกเจ็ดตัวแล้วเจ็ดตัวนี้เลยเอาเอาลงตัวที่เจ็ดนี่หมันอยู่เลยหมันปลาดุกทุกคน มืออันนั้นก็อนนี้ไปเอดกินก่อนป่ะนี้นะมันเพราะว่าตะเวนมันมันสายมันบ่ายแล้วนะเอดกินแล้วฝรด่กินข้าวแล้วชีเขาไปตัดไหมแล,ล้วโคนะมาหอดบอลแล้วนะ่นบอลกะถือว่ากำลังนึ่งเข้าอีย่ยานเข้าบอพอก,กินเขากินกันนวอยนึงนะอยู่ตู้อยู่กระท่อมไนดะ้ แต่ก็เอทิงลองใหญ่นึงไปใหม่แล้วทิงใหญ่มีแต่ทิงหอยบัดนี้ก็ต้องมาเล่นมาอุกใหญ่ทั้งหมดแกงชิมมาเล่นนี่ก็คักอีนี่นะมากะสิได้แบ่งเฮ็ดกินนะทุกคนนี่แกงอันพวกอันปลาน้อยนี่น่ะนี่แกงพวกปลาน้อยแล้วก็ปดุกเอา3ตัวนะปดุกนะ อยู่นี่ยังขีตโตนะแกงสามโตยังสีโตทุกคนนี่พวกกันปลาปลาขาวปลานี่นะปลากระเดินนี่ยิงดังไม่ดูนี่กระยงดังไม่ดูยิง้กองยันโ้องขทำ้อดังดังกระนาน้องไฟดัง้องจ่คาหน่คูมาน ไม่เก็บไพบีเลยแม่ในคูณมาทเก็บไพบีวีเาจะไปดูเลยตีแม่คูนมาทำหอจาก็อาหมพวกองหันพื้นกวกหิหันดังเลยดูปจักเตรียมไว้ไม่หวานนะไม่หวานนะไม่หวานแต่พวกกินต้องเฉียดไว้ก่อนนะประดุกนะไอเป็นท้อเป็นท่อนนะทุกคน ปลาลุกนี่มันนั่นนั่นชุกได้นั่น,นเปื่อยได้ปลาลุกนี่เราต้องเฮ็ดเป็นทอนนะเพราะว่าแกงแกงปลาดุกกับปลาหน้อยปลาหน้อยเราเราต้องเ,เอาลงน้ำหลังนะแกงลุกก่อนปลาดุกกระสามตูนะได้เจ็ดตูปลาค้อบีได้เจ็ดตูดตพี่น้อยเพราะแต่ได้ใบมันมันอะไรมันชำ้ำ เจียวก็ตับแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวลงไปเลยนะยยโอ้ยมักเพชรกับบักไหลาย,ลายนึ่งแดงจึงคึ่งนึงแต่มันเ,เป็นมักเพชรห้าวนะโอ้ชิคเกอร์ลงไปโอ้น้ำพดทุกคน มันนี้ชิเอาปลาลงได้ป่ะนี่นี่ปลาก็เอาปลาดุกนี่ลงก่อนนะพราปลาดุกนี่มันมันนั่นชุกถ้าเอาเอาลงพร้อมดีในย่านนั้นปลาน้อยเปื่อยก่อนปลาดุกยังท่านชุกแต่ว่าเอาเอา,เอาปลาดุกลงก่อนสามตัวได้ปลาดุกนี่นี่เดี๋ยวอ้อมปลาดุกจังน้อยจะเอาเครื่องอันอื่นลงนะปลาดุกน่าจะชุกแล้วนะเดี๋ยวเอาปลานี่ลงนะวันนี้นะ พวกอันปลาน้อยนี่บัดนี้ปลาขาวปลากระเดิดนี่ตามด้วยพักนะนะมีพักนะพักมีพักกับมีพักชงอันได้พักโบกับพักหอมนะหอมบัวหอมป้อม น่าจะชุกแล้วทุกคนเดี๋ยวป่งก่นอนบวชิมมันนะบวมีชิมป่งเลยดมัยหอนเ,ยนเด็ดกับเด็ดมอนกับหอนพีน้องเอมามาชุก แกงสุกแล้วบอน้ตักแล้วบนี้ได้เกี่ยมกินแล้วพี่น้องเลยบนีเว้นทันเมาถชูมีนวันน้ำน้อยนิดนึงนะน้ำบลายอู้พอได้ชูจุลช่ชูมพี่ขาบอแล้วเธกือนอา่มาทุกคนมาชูกินทางนั้นไหวเหอไหวมัน เหอกับดวกเข็ดชุดได้ล้างมือไะเกือบเกืันึงเกือบเกือบพายึงเมื่อพายเห็น่ที่่านนะเข้าน้อมัเต็มตามนะตามขึ้นมาจางเกงปลายามเทงมีน้องเอ้ยแซ่รแซ่บนน้ำเดียวปลาเข้าน้อมักเต็มหมดมักเ็มกินจง

เในฮอนเนาะบ้างอาป้าอเยี้ยวไอโชมเนาะยโมโต้คับอ่ะคือตะเกาวางขายฮอมนะโอหทำดีแฟนคุณน้ำแหง้งพุ่นน้ำคอนคุนไปตึ่งแห่คักไ่ะมึงกะมันนี่ก็มีเวลาเนาะมาเวิอันนี้กรได้มาตั้งตึง่งแห่เยอคักเก็แล้ มาหกประเด็นนี้ก็เป็นหกลุ่าตุแรกบาร์วิดกเปอร์เจ็บแซ่บแคบ,แบแกี่เขากี่เขาป้ากกูแมนนี่กี่เขาหน้าเขาปาแค่เขาถึง <c oughs> ให้ถึงหน้าบรรยากาศลมพัดเย็นช่วย กินข้าวกินน้ำยากินน้องไอ้บัานี้เอาเล่าได้บัานี้ได้ตัดละกูแล้วบัานี้เขากาดเขาวิเขากาดแล้วบัานี้มาตัดละกูบั่นี้ยนะเสียงเปิดหันย่างก่อนนะเงาะละกูตัดเสานี่ก็ได้ลายลักเตอร์พี่น้องเอ้ปุ๊กเขาไปไหนบุล่ะ

หลังจากเอาจักมาตัดเงามันอ้อแล้วก็บัดนี้ตัดปลายห่อนปลายมันเอาเอาพาได้พี่น้องเอ้ยเอาจักตัดมันไหวแล้วก็เอาก็อันนั้นแน่ตัดปลายมันแน่นะนี่ตัดปลายมันสองคน,นประมาณนี้ทุกคนตัดแล้วก็มากองนี่นะนปกรองเป็นกรองไว้นี่น้าก็เบะเ,เอาไปช่วยรถได้ ปู้บ่อยเสงเพชรพื้นขยันแห้งนะนี่พะจักดูมาตัดอีไ้ตัางหาอีอนาดคนดุคนมันยู่นี้พี่น้องเลยคือคือทางนี้น่องมีไก่ไปเลยด้งวยหลังจากตัดได้ลายพ่อชมโั้วน,นะพี่น้องนะนี่ บออกไปโนพแ้บานนี้ไลยอ่อไปเชื่อรถพระฮะไรยังฮันโอ้แล้ลำเบะนี่นอดชิบ่โอ้ถว่าลายไชมพูนะอดบ่ หดอยู่แล้วคนแห้งคนแห้งบ่ต้องห่วงนะโอ้โหหมาบุญหมาเห็ดเลยเอาจัดไปตัวตึงพี่น้องเลยโกดนะถือขวานไปก่อนตัวตึงตัวตึงแดะมันโหหลายล้ำนะพี่น้อง พละเบอไปมขคมเข้มเฮ้าพละตัวจอดรถอยู่เนาะพละรถไทยอยู่เนาะพี่เอารถไทยมาคันหนึ่งพี่น้องเอ้ยบลึมแต่นม่กลัวได้ลายลักเต็จบแล้วนะ เดี๋ยวแบะก่อนเกี๋ม่เลือโหแต่เดี๋ยวนี้เราพี่น้องเ,เอ้ยเอ็ดโหอะน,นะเอ็ดโหอันโหตะกาแล้วโหเชียวเต่ว่าเอ็ดไว้แต่เดี๋ยวนี้นะไล่ควายเฮาพี่น้องเลยพวได้พุ่นมานะเอากิ้งูขี้ควายได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ไล่งูไล่ควายเฮาก่อนเพราะเนี่ยตะกาแลา้วก็ไถตะกาเลยนะ มดบ่เฮ้ยไม่ช้ำบ่คุณมาได้ยีงไโอ้ถูกใจบ่เมดเลยนี่ก็คอยบ่แม่นตัวตึงนะครัทุกคนมดเป็นอย่างช่วงลำนะาทำนี้ก่อนอะไรได้กี่หลายท้องแตกเบกหลายหลังหักพี่น้องเอ้ยนะเดี๋ยวออกไปชงก่อนบัดนี้ lặp vặn người con lẽ này tiếp từ mi lầm nâng như lầm thẳng bắc nát buồn bên พฝ่นกับเบะอยู nah, here, ่ได IR ้เรฝึนกับไรทั้งตัดทั้งเงินห่อนปลายเนี่ยเบะเนี่ยขนาดตัวตึงพอแล้วอีกนนี่กับไรถือว่าได้ใช่มิพี่น้องเว้ยถือว่าได้หลายเติมแล้วได้นี่วันนี้จะเอาขึ้นรถลงเบึงนะถ้าว่ามันมีเต็มก็ได้ห้าไปตัดไม่อีกถ้าว่ามันเต็มแล้วก็จะได้มือเลยนะเบะมาได้หลายเติมนะวันนี้จะเอาขึ้นรถเบึงงามนี่นะ แต่ว่ามันได้หลายแล้วก็ถือว่าลดลดนักแล้วก็พ่อพี่น้ยถือว่ามันท่าละพ่อกะเอาไปตัดไม้เน่เดี๋ยวขึ้นรถบุงก่อนได้ลายอยู่ด้วยตอนน,นนี้ขนาดนี้ มีเต็มรถทําได้ไปตัดเติมอีนะนี่ได้ประ,ม,ะ,ประมาณครึ่งรถนะพี่น้องนี่ประมาณนี้ละวันนี้สิได้ไปตัดติมอีได้เฮาไปตัดในพุ่นละเาไปในในเล่าอันนี้นะเป็นดงเป็นเล่าแคมหน้านะพี่น้องหน้าเฮอหนานี่ก็ได้เฮอนาก็มีแต่ต้นยางบงทั้งหมดนี่ยางบงหลายๆปีนี้นี่ยังบ่ทัน มีไฟฮับซื้อพี่น้องเอ้ยเคยอันทะขายอยู ì, con, con, ni, ่วังห้าปีหกปีก่อนก่อนก็เอาโลชองพันแต่ว่าปีนี้ยังได้กินเขาเ้าอยู่ยะชซื้ออยู่แต่ว่ายังท่านถาไรยละเอียดพี่น้องเอ้ย้นยังบ๋งเล่นะเต็มรถแล้วทุกคนเอ้ยตัวนักประมุคูนมาตั้เบิง์นี่นะ จักจะทิท่นเขาขึ้นละประมาณนี้นะทุกคนนี่ลดอีแตก็กมาวันนี้กับคลิปนี้กับจีเอเราเอาเทนี้ทุกคนเด้ก็ขอขอบใจทุกการติดตามชมคลิปหน้าหรือโอกาสหน้าพี่น้องมาพบอกันใหม่